สวัสดีสมาชิกนะครับ มีอีโคคาร์สวยๆ มือเดียวป้ายแดงสภาพงามหนึ่งในร้อยมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ กับ Nissan March นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง พันสองร้อย เกียร์ออโต้ มือเดียวไม่เคยชนชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ผ่อน สามพันสามร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสมบูรณ์มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสภาพงามจัดราคาน่าสนใจสุดๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้รีบพิจารณารีบจับจองมาเช็คมาชมดูรถได้เลยครับ กับรถสวยๆ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สวยทั้งคันเต็มระบบเลยครับ นี่เลยครับ ภายในงามๆนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้หลายคนเปิดโปรโมชั่นมาครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพันสามร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ หก ปี เติมน้ำมันไม่แรง ผ่อนไม่แพง เน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกลพอไปได้ครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ที่แน่นอนคือได้อำนวยความสะดวกได้ประหยัดแล้วก็ใช้ในครอบครัวรับส่งลูกหลานให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อ กับข้าวจ่ายตลาดได้สบายเลยนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนหน้าเดิมท้ายเดิมรถสวยๆ ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถสมบูรณ์สวยๆเลยครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ห้ามพลาดนะครับ ขอย้ำราคาอีกหนึ่งรอบ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้สภาพนี้รีบพิจารณานะครับ จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ มาชมมาชมมาเช็คมาเช็คมาดูรถทดลองขับนะครับเราคัดสวยแล้วครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับ คันนี้ไม่เคยชน ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร การันตีส่งทั่วไทย การันตีจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จับจองได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากไว้ด้วย กับรถสวยๆ สภาพงาม เน้นประหยัด เน้นทนทาน เน้นใช้งาน เน้น Nissan March ได้เลยครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ สีดำภายในก็ สะอาดครับเดินทาง สามคน สี่คนไปได้ครับ ไม่ใหญ่ไม่โต แต่เน้นใช้งาน ขับไปทำงาน ขับไปออฟฟิศ ขับไปจ่ายตลาด รับส่งลูกโรงเรียน สุดคุ้ม รับรองว่างามมากๆนะครับ ใครสนใจถูกใจราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สวยเกรด เอ มือเดียวป้ายแดงจัดได้จัดเลยนะครับ คันนี้งามฝากไว้ด้วยครับ